สวัสดีครับ ผมมังกรหยกคุณชายผักสลัดครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำพุร้อนเทพนมจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย เชียงใหม่นะครับ ก็ตอนนี้กำลังหนาวเลยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่ไปอุปสมบทมาสองเดือน เอาบุญมาฝากทุกท่านนะครับ สาธุ
สาธุ
หลังจากนี้ก็จะกลับมาทำคอนเทนต์เหมือนเดิม เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ ไม่ว่าจะเป็นการ ลงต้นกล้า ลงเมล็ด การหมักปุ๋ย การเพาะต้นกล้า การเก็บเกี่ยวผักทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่าถ้าพี่คนไหนสนใจอยากจะทราบว่าผักนี้ปลูกไง อันนี้ปลูกยังไง อยากจะให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการจัดให้ตามคำขอนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย
แล้ว โอเคแล้วถ้าเกิดเป็นแบบที่ไม่ใช่ผักสลัดล่ะผักตัวอื่นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะไปจัดให้ตามคำขอเลย
โอเค
อย่างเช่นสมมติพี่อยากรู้ว่าผักคะน้าเนี่ยมันปลูกยังไง ผักบุ้งเนี่ยปลูกยังไง อาจจะฟังดูง่าย แต่ความจริงทุกอย่างมันมีทริคเสมอนะครับ มันไม่ได้ว่าปลูกได้แบบทั่วๆไปหรือว่าอะไรยังไง ทุกอย่างมีทริค มีทำยังไงให้มันโตไว ทำยังไงให้มันอร่อย ทำยังไงให้มันดูแข็งแรงสมบูรณ์ ทำยังไงให้มันขายได้ราคาดีนะครับ
อ่า
ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวผมจะไปจัดให้ตามคำขอ
เห็นมีพี่หลายท่านอยากอยากให้ ทำโรงเรือนโชว์ทำดินโชว์อะไรเงี้ย
ได้เลยครับ ก็ลงเรือนก็มีหลายวิธี ผมก็เดี๋ยวผมก็จะไปทำคอนเทนต์เหมือนกันในคลิปวิดีโอต่อๆไป นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวไปคิดคอนเทนต์ต่อไปแล้วนะครับ จะเป็นอะไรฝากติดตามรับชมกันด้วยครับ สวัสดีครับ